เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวด้วงนะคะ ด้วง วันนี้เราก็จะมาปล่อยด้วงกันนะคะ ผมเก็บมาหลายตัวแล้ว บายบายนะเจ้าด้วง มันไม่ขยับอะ ขยับดิ ขยับ แดดเริ่มมา นี่ไง ขยับแล้ว เอานี่หน่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ว แล้วผมก็จะเรามาจับมือด้วงกันนะคะ ดูเหมือนมันจะร้อน ต้องไปหาใบไม้มาให้มัน แล้วก็ทำแบบนี้ เป็นตรงนี้ให้มัน เอาแบบนะคะ เดี๋ยวผมจะไปใบไม้แถวตรงนี้น่าจะได้ เนี่ยครับ เราก็จะ แดดลงแล้ว ทางแดด ทำไมไม่ขยับ ไอ้ด้วง ตัวช่วย มันถึงจะไม่ร้อนมาก แล้ว เราก็จะ เนี่ยเราก็จะทำแบบนี้ ไม่หนีไปไหน มันก็จะได้ไม่โดนแดดจนตาย มานี่ ขยับมานี่หน่อย ดูนี่ โอ้ ไม่ได้ เนี่ย อย่างนี้ แล้วก็จะทำแบบนี้ เฮ้ย มันจะชน จะชน โอ้ แรงเยอะจริง แรงเยอะแล้วมันจะขนก้อนหินก้อนเล็กนี่ได้ไหม ที่บังแดด ที่วัด
พามันไปไว้ในป่าดีไหม
ป่าไหนอ่ะ ในนี้เหรอ
มาต้นไม้นี่ก็ได้มา จับมาเลย
แล้วก็จะรวบรวมความกล้า <laughs> หนีบ อ่าฮะ ไถ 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 แล้วก็จะใส่เข้าไปในนี้อีกรอบ ปล่อยตรงนี้ดีไหม
ไปตรงต้นไม้ เออ
อันนี้ก็ต้นไม้แล้วนะ
โอเค กลับสู่ธรรมชาติ
บ๊ายบายนะเจ้าด้วง
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ